ในกรณีที่คุณไพศาลพูดมาว่าตอนนี้มีอีแอบที่จะเสนอให้ล้มการสอบสวนเรื่องชั้น 14 ให้ได้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีมูล เพราะถ้าไม่มีมูลคนอย่างไพศาลไม่ออกมาพูดหรอก ที่คุณไพศาลพูดสามารถคิดตามได้เลยว่ามันเป็นไปได้ แต่ก่อนมีให้แอบที่หมายถึงกรรมการที่มีอำนาจในปปช.พอได้ยินข่าวนี้ผมไม่ได้ไปนึกถึงกรรมการปปช.ที่เป็นผู้หญิงนะ ไม่นึกถึงเลย เพราะความสามารถของคนนั้นคงไม่ถึง แต่อีแอบที่ผมนึกถึงเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ ไปยุ่งทุกเรื่องพูดง่ายๆ มีเงินมีทองสักอย่าง ก็พยายามจะเข้าไปทุกวงการ ดังนั้นนอกจากคุณทักษิณตัวความแล้วยังต้องมีอีแอบที่จะไปช่วยที่จะล้มคดีนี้ให้ได้ ปกติเขาก็เข้าไปทุกเรื่องทุกราว ผมมองออกแล้วว่าเป็นใคร รู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิง เราอยู่ในวงการนี้เรามีประสบการณ์เห็นมายาวนาน ผมเลยนึกออกแล้ว อีโม่งคนนี้ไม่ใช่คนในปปช.แต่เป็นคนใกล้ตัวคุณทักษิณ คนอื่นเขา